เลย
ข้าง
อืม
มันใส่เย็นดีไงหนูชอบ
วันนี้วันสงกรานต์มารดน้ำแม่ค่ะ
ไม่กัดไอ้นั่นเลย ข้างหลังไม่ตีไม่เอาไอ้นั่นเปล่า
มารดน้ำแม่กับพ่อ
มันเถอะมันเถอะหนูซัก
ค่ะ
มานี่
เครื่องไง
ไม่ใช่อ่ะ
อ้าว
เร็วเร็ว
เอาน้ำแม่ก็ได้แล้ว
แทนที่จะเอาพ่อก่อนนะ
อุตส่าห์จะถ่ายให้
อ่าวันทำถ่ายของป้าให้แม่แม่ทำก่อน
อ่ะไป
หนูไม่ไหว
สงกรานต์มารดน้ำขอพรแม่กับพ่อ
สุขภาพแข็งแรง
นะ
หนูไม่ติดถ่ายให้ไหม
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง
เออเออ
อืม
อ่าพันปลากับพ่อมาแม่มาดูเนี่ยแม่มาถือเนี่ย
หนูจะถ่ายรูปดิ
เอาถือถือเฉยถือเฉยอย่าบังอย่าบังมืออย่าบัง
เอาไม่ได้รดน้ำพ่อเลยว่ะ
ไม่ได้ทำพ่อ
ไม่ได้รดน้ำพ่อเลยว่ะป้านี่หนูต้องรดพ่อด้วยนะ
เอามาถือตรงนี้แค่นี้ยืนแค่นี้ ยืนตรงนี้เฉยๆไม่ต้องกดมาแม่พันแล้ว
ไปไม่ดิ
ไม่
เอาพ่อพ่อเอาเอา
อ่ะตายแล้วอ่ะพ่อถือพวงมาลัยอะไร
เอาเอาเอาแม่แม่เอาพันให้ ให้พ่อดิเปียกเปียก
อ่ะอ่ะ ถือ
พ่อเขาเปียก
เออ
เออ
อวยพรนี่สิลูก
ไม่อยากถ่ายดูหน่อย
เออ
อยากถ่ายมากไม่ได้
เออ
เออ
ถ่ายเลย
สุขภาพแข็งแรง
ขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อย
เอาพันไปดิเร็วๆ
ขอถ่ายหน่อย
เอามาพันถ่ายหน่อยเอา
มาอ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
พันมา
ถ่าย
ป้าพาอ่ะแม่พาไปแม่พาเอาพันให้ตลอดเลย
เอาแม่พาไป
โอ้
ตลอดเออความจริงต้องถือสองคนอย่างนี้นะไม่ใช่ทีเดียวนะ
อ้าว อืมอืม
ลืมไปอ่ะพันนั่งดินั่งลง
อ้าว
อ่ะนั่งนั่งอ่ะ
อ่ะเร็ว
เอาพันไหว้ตากับยาย
รดน้ำ
แล้วก็ฟันหายไปไหนแล้วนะ
พันรด
อ่ะ
อ่ะ
ให้
พันมารดน้ำตากับยายขอ
สุขภาพแข็งแรง
อ่ะแล้วพันก็อวยพรยายด้วย
พร
เออ
ให้ยายสุขภาพแข็งแรงพูดดิ
โอ้ไหน
สุขภาพแข็งแรงอ่ะ
อยากให้
ยายกับตาสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
อืม
ไหว้ด้วยไหว้ด้วย
เอาไหว้ตากับยายแล้วสวยๆ
เฮ้ย
อ๋อ
อ้าวอาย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 
ไหน